สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก นะคะ คลิปนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่ The Immortal Wisdom Tarot เนาะ เป็นไพ่ที่สวยมากๆเลยค่ะ พี่หมอยังชอบเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาทำคลิป อาจจะหัวข้ออาจจะเจ็บปวดนิดนึงนะ หัวข้อนี้พี่หมอจะทำในหัวข้อถ้าคุณตัดเขาออกจากชีวิตน่ะ คุณจะอยู่ได้ไหม แล้วเขาจะเป็นยังไงนะคะอืม Judgment มาเลยใบแรก Seven of Cups สองดาบ Two of Swords นะคะ ขอสักห้าใบแล้วกันเนาะ Eight of Cups เก็บขอบนะ King of Cups อืม เหมือนตัวคุณเองอะค่ะ เริ่มมันมีความรู้สึกเบื่อหน่ายนะ มันมีความรู้สึกเบื่อหน่าย แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นสักทีนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ แล้วคุณเองก็เบื่อกับการที่แบบว่า ตัดสินใจอะไรไม่ได้หรือว่ามันไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ แล้วตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องหยุดหยุดพักความสัมพันธ์เนาะ หยุดพักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปโฟกัสกับเรื่องอื่นแทน คุณจำเป็นจะต้องปล่อยปล่อยมือไปก่อนนะคะ แต่รู้ไหมว่าความรู้สึกที่คุณมีอ่ะมันยังมั่นคงกับเขาอ่ะ แต่เพียงแต่คุณเบื่อหน่ายแล้วคุณก็อยากจะปล่อยมือไปก่อนนะคะ แล้วเขาอ่ะ อื้อหือใบแรกก็น่าตีแล้ว อืม <laughs> โอ้ไพ่สองดาบกับแปดดาบตรงกันซะด้วย อืม อืม โอเค เท่าที่เห็นนะคะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็คือตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อมแหละ เพราะว่าเขาเองก็ยังรักอิสระอยู่ แล้วก็เหมือนห่วงความโสดที่แบบว่าไม่อยากจะให้ใครเข้ามา มาเป็นพันธะในชีวิตของเขา หรือแบบเขายังไม่พร้อมที่จะดูแลใคร เพราะว่าตัวเขาเองอะค่ะ ก็ยังแบบยังอยากรักอิสระยังแบบว่าอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าภายใต้ความรักกันอิสระนะเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ เวลาที่คุณน่ะเดินจากเขาไปหรือเลือกที่จะทิ้งเขาไปหรือหันหลังจากเขาไปเขารู้สึกเจ็บปวดมากๆนะคะ แล้วก็ในความรู้สึกที่เขาไม่ได้ตัดสินใจเลือกหรือว่าชัดเจนในความรักตัวเขาเองก็ยังหาทางออกกับชีวิตของเขาไม่ได้เหมือนกันด้วยความที่เขาเองก็ต้องการมีความรักที่ดีแต่ตัวเขาเองก็ยังรักอิสระอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่รู้เขาจะต้องทำยังไงเขาก็เลยยังหาทางออกในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้นะคะ สำหรับเขาการที่คุณจากเขาไปหรือหันหลังให้เขาไปหรือพักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปเขารู้สึกว่า มันรวดเร็วจนเขารับไม่ทันเลยทีเดียวนะคะแต่ตัวเขาอะตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงคนที่คุณถามถึงคนเนี้ยเขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ดื้อๆอยู่เหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะรู้ทุกอย่างแหละรู้ดีเลยแต่เขาอาจจะแบบดื้อ หรือไม่ทำตามหรือไม่อยากจะทำตามที่ตัวเองความตัวเองรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไพ่สำหรับนี้สวยมากเลยค่ะคุณหมอชอบ The Sun อือ Ten of Cups Eight of Swords นะคะ อ่ะมาทำไมเนี่ย Five of Cups ทำไมแถวนี้เป็นแถวแห่งความเจ็บปวดหรือยังไงคะ Three of Pentacles นะคะขออนุญาตเปิดให้หมดแล้วอ่านทีเดียวเลยนะ นะ Nine of Cups นะคะ อ๋อ Queen of Swords นะคะ แน่มาอีกอะ Six of Swords ไพ่ดาบเยอะจังเลย The Moon The Chariot นะคะ อ่ะ ทีนี้อ่ะระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เอาจริงๆการแยกจากกันในครั้งนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะว่าคุณกับเขาได้แยกจากกัน หรือมันมีการพักความสัมพันธ์ หรือว่าหยุดนิ่งในความสัมพันธ์ไปก่อน มันจะทำให้คุณทั้งคู่ได้ตระหนักได้เรียนรู้ แล้วก็ได้ตรึกตรองได้คิดดูว่าคนคนนี้ใช่สำหรับคุณไหม และผู้หญิงคนนี้ใช่สำหรับคุณไหม และผู้ชายคนนี้เป็นยังไงในชีวิตคุณ จะมีอยู่หรือไม่มีอยู่มันต่างกันยังไง มันทำให้คุณทั้งคู่ได้ตระตระหนักรู้นะคะว่า คุณยังต้องการเขาอยู่ไหม หรือเขายังต้องการคุณอยู่ไหมนะคะ แต่การที่คุณหันหลังจากกัน คุณทั้งคู่มันมีความเสียใจ มันมีความเศร้าอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่เสียใจ เพราะคุณทั้งคู่มันมีความรู้สึกที่มันเชื่อมโยงถึงกันนะคะ เขาเองก็คิดถึงคุณ คุณเองก็คิดถึงเขา แต่ว่าด้วยปัญหาและด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณ มันจำเป็นจะต้องทำให้คุณและเขาจะต้องออกมาจากความสัมพันธ์ก่อน มันอาจจะมีปัญหาเรื่องความต่างก็ได้ คุณกับเขาอาจจะต่างกันเรื่องอายุฐานะ นะคะ อายุฐานะสังคมทุกอย่างเลย มันมีความแตกต่างสูงมาก ชัดเจนสูงมาก แต่คุณทั้งคู่มีความต่างที่ลงตัวตรงที่ถึงคุณจะต่างกัน แต่คุณก็จะพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันได้นะ พี่หมอมองเห็นว่าถึงคุณจะจากกันไปอ่ะ แต่ คุณยังมีความรักอ่ะ ความรักที่มันรักกันอยู่อะค่ะ แถมเวลาที่คุณมีกันและกันอ่ะ มัน มันทำให้คุณสามารถมี passion ในการทำงาน หรือว่ามันรู้สึกดีในการทำในการทำงาน หรือมันทำให้คุณมีความสุข ทุกครั้งก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณในการที่คุณทำงานนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยมันจะมีใครคนใดคนหนึ่งแหละ คิดที่จะแบบทำความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยให้มันดีขึ้นนะคะ ให้มันดีขึ้น อันนี้แค่คิดนะ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ คำถามคือแล้วถ้าคุณไม่มีเขาเนี่ย คุณอยู่ได้ไหม คุณก็ยังรอคอยนะคะ ยังยึดติดความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่คุณก็ไม่ได้รอคอยแบบคุณก็ทำงาน คุณก็ยังคงทำงานตั้งอกตั้งใจทำงานหาเงินของคุณไปนะคะ แต่คุณก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่เปิดหมายถึงว่าคุณเองก็พร้อมที่จะรับคนอื่นเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าปิดกั้นความรัก แต่ว่าตัวคุณก็ยังยึดติดในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ไม่ได้คิดจะปล่อยไปไหนนะ แต่ตัวคุณเองก็ฉลาดค่ะ รู้ที่ว่าจะต้องรอยังไง ไม่ได้รอแบบ คือคุณก็รู้ว่าว่ารอไปมันก็นะ ถ้าทำงานหาเงินดีกว่านะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะ แล้วก็แบบเออ รู้จักแบ่งปัน อะไรให้กับใครหลายๆคนดีกว่า คุณมีความรู้สึกว่าทำอะไรที่ตัวคุณเองทำแล้วมีความสุขดีกว่า แล้วยังไงต่อ อ๋อ บางทีก็มีเครียดบ้างนะคะ มีเครียดบ้าง นอนไม่หลับเนาะ มันก็เป็นความคิดถึงแหละนะ ความคิดถึงความผูกพัน มันมีความเครียด แล้วก็มันมีความรู้สึกว่าเหงาเนาะ มันมีความเครียด มันมีความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวเหมือนกันนะคะ ในเวลาที่คุณไม่มีเขานะ แต่ภายใต้เรื่องเครียดความเหงาของคุณ คุณก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสที่ดีเรื่องการเงินและการงานเข้ามาช่วงที่คุณ ห่างกับเขาเนาะ ในในระหว่างที่คุณกับเขาห่างกันหรือพักความสัมพันธ์ไปเชื่อไหมคะว่า เขาน่ะเริ่มจะรู้ใจตัวเองขึ้นมาแล้วว่าเขาอ่ะ ต้องการคุณรักคุณโหยหาคุณมากๆนะคะ อืม ขอไพ่ขยายหน่อยนะ โอเค รู้เรื่อง อย่างนี้ค่ะ ก็คือตัวเขานะ คนที่ ออกไปจากชีวิตคุณหรือว่าพักความสัมพันธ์กันไปอ่ะเขา มีการวางแผนแล้วนะคะ มีการวางแผน มีการคิด ไตร่ตรองมาอย่างดีเลย ทบทวนมาอย่างดีเลยนะคะ ที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ เท่าที่เห็นกลับเข้ามาครั้งนี้เขาจะต้องประสบความสำเร็จด้วย เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปอีกแน่นอนนะคะ ในครั้งนี้ ด้วยความที่ตัวเขาเป็นคนที่มีอีโก้สูง ถูกต้องไหมคะ มีอีโก้สูง เป็นคนนิ่งๆและเงียบๆนะคะ เป็นคนไม่แสดงออกทางความรักหรืออาจจะไม่โรแมนติก มันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังว่าเขาจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ค่ะ แต่เขาก็เป็นตัวเขาเนี่ยแหละ เป็นคนที่มีหน้าที่มีภาระความรับผิดชอบสูงมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนปากหนัก ไม่อยากเสียฟอร์มอะไรทั้งนั้น แต่ครั้งนี้นะคะเขามีการคิดและวางแผนอย่างดีนะคะ จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้แน่นอนแล้ว ต้องประสบความสำเร็จด้วยเท่านั้นนะคะ คุณจะเห็นเขาในเวอร์ชั่นที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาลุยกับคุณเลยนะคะ มามี passion อย่างชัดเจนกับคุณเลยนะคะ อืม โอเค อย่างนี้ค่ะ คือ เท่าที่เมื่อกี้พี่หมออ่านไพ่ไปเนาะ มันเห็นได้ชัดเลยว่า ถึงแม้ว่า ตัวเขา จะมีใครเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายให้เขาเลือกก็ตาม มีทั้งดีกว่าหรือแบบ ก็อยู่ในเวอร์ชั่นที่โอเคทั้งนั้นนะคะแต่เขาอะรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาต้องการคุณ เพราะคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา คุณคือคนที่อบอุ่นนะคะ ใจดีแล้วก็มีความรักที่เขาเรียกว่าความรักที่เหมือนกับ มันเป็นรักที่บริสุทธิ์มันมีแต่การให้มันมีแต่การดูแลการเอาใจใส่นะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดของเขาแล้ว เขาไม่เคยสนไม่เคยแยแสอะไร ไม่ว่าคือเขามีเป็นคนมีเสน่ห์แหละ คนเข้าหาเขาเยอะแต่เขาไม่เคยสนใจไม่เคยแยแสอะไรเลยกับใครก็ตามที่เข้ามานะคะ เขาเองก็มีความคิดถึงคุณคิดถึงแบบ คิดถึงมากคิดถึงด้วยความเสน่หาข้างในเลยนะคะแล้วก็อยู่ในจิตในสมองเลยนะ เขาจะกลับเข้ามามอบความรักให้คุณอย่างแน่นอนและเป็นรักที่โรแมนติกมากขึ้นเพราะเขาอยากจะดูแล take care คุณแล้วเขาก็ เห็นในความ มันเห็นในเสน่ห์ของตัวคุณมากขึ้นเห็นไหมคะว่า ตามหน้าไพ่ที่บอกก็คือหมายถึงว่าการที่คุณกับเขาได้ห่างกันได้แยกจากกันมันทำให้เขาตระหนักได้ว่าใครคือคนที่ดีที่สุดแล้วเสน่ห์ของคุณหรือบทบาทที่คุณมีกับเขาว่ามันคืออะไรมันทำให้เขาตระหนักได้และเขาอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วต้องการเป็นผู้ชนะเท่านั้นเขาต้องการกลับมาพิชิตใจคุณได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นคลิปนี้ที่ทำก็คือว่าถ้าคุณไม่มีเขาคุณจะอยู่ได้ไหมคำถามคุณเองก็อยู่ได้นะไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้แต่ลึกๆแล้วคุณเองก็ยังต้องการเขาอยู่เพราะคุณก็ยังยึดติดในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่แต่ตัวเขาอะค่ะยังไงเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือจากเขาไปอีกแน่นอนเขาจะกลับเข้ามาแน่นอนแล้วกลับมาแบบชัดเจนแล้วในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นแล้วก็จะกลับมาทำให้คุณ รักเขาให้ได้นะคะแล้วก็พร้อมจะ commitment กับเขานะคะเขาอยากดูแลคุณ เขาเห็นเสน่ห์เขาเห็นทุกๆอย่างที่มันผ่านมาแล้วว่าคุณดียังไงคุณเป็นยังไงแล้วเขาก็จะ กลับเข้ามา ชดเชยให้คุณนะคะในสิ่งที่เขาไม่เคยทำให้คุณเขาจะทำให้คุณแล้วหลังจากนี้นะคะและนี่ก็คือคำทำนายของคลิปคลิปนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แนะนำคอมเมนต์ที่น่ารักหรือว่าอยากให้พี่หมอทำคลิปเกี่ยวกับหัวข้ออะไร หรือตรงไหนมันต้องแก้ไขยังไงก็แนะนำเสนอแนะกันมาได้นะคะพี่หมอยินดีรับฟังทุกๆคำติชมเลยนะคะเพราะว่าจะได้เอาไปพัฒนาแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกๆคน มีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะขอบคุณที่ดูโดยไม่กดข้ามโฆษณานะคะแล้วก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบตามกันมาประมาณเกือบสิบเจ็ดนาทีนะคะ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะจะเจอความรักที่ดีนะคะพี่หมอฝากไว้นิดนึงค่ะว่า คนเราคู่ควรที่จะมีความรักที่ดีทุกคนนะคะอะไรก็ตามที่มันได้มายากๆหรือว่ามันใช้เวลาหน่อยถ้าเรารู้จักรอคอยมันได้พี่หมอมองว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแล้วก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ คนที่ใช่ต่อให้ห่างกันไปแค่ไหนเขาก็จะกลับมาค่ะแล้วคุณกับเขาก็จะได้ รักกันและอยู่ด้วยกันในท้ายที่สุดนั่นเองนะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ